แจ้งข่าวเกี่ยวกับการลงทะเบียนครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกเจ็ด กลางเดือนนี้เท่านั้นนะครับ สามารถติดต่อได้ที่พม.จังหวัดนะครับผม ซึ่งเบื้องต้นทั้งประเทศนะครับ จะรับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ราย เท่านั้นนะครับ จะมีการพิจารณาเป็นรายกรณีตามหลักเกณฑ์และความจำเป็นเร่งด่วนนะครับ ซึ่งคุณสมบัติผู้สูงอายุที่จะได้รับนะครับ ก็คือต้องเป็นคุณสมบัติดังนี้ครับผม ก็คือผู้สูงอายุต้องเป็นสัญชาติไทย ฐานะยากจน มีภาวะพึ่งพิงนะครับ และเข้าเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนี้ก็คืออยู่ลำพังคนเดียวหรือไม่มีผู้ดูแล หรือมีผู้ดูแลแต่ผู้ดูแลมีภาวะพึ่งพิง เช่น ว่างงาน พิการ ไม่มีรายได้ ดูแลกลุ่มเปราะบางหลายคน เช่น พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ และมีเด็กในอุปการะเป็นต้น ผู้ดูแลยื่นขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ได้นะครับผม ซึ่งคุณสมบัติของผู้อุปถัมภ์นะครับ ผู้ดูแลนั้นก็จะมีเพิ่มเติมดังนี้เช่นกันก็คือ อ่า มีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งโดยอาณาบริเวณเดียวกันกับผู้สูงอายุ ได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัวว่ามีความพร้อมคุ้มครองดูแลผู้สูงอายุ ไม่เป็นผู้ต้องหาว่ากระทำผิดอาญาหรืออยู่ระหว่างสอบสวนของพนักงานสอบสวน หรือการพิจารณาคดีของศาล โดยให้ผู้ขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์รับรองตนเองและหัวหน้าหน่วยงานลงนามในหนังสือส่งให้กับ สถานีตำรวจในพื้นที่ตรวจสอบ ซึ่งหากพบการกระทำผิดก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับผม แสดงว่าต้องมีการตรวจสอบประวัติคดีด้วยนะครับผม โดยสามารถติดต่อนะครับ ยื่นคำขอได้นะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ สามารถยื่นได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุ หรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุ บ้านบางแคนะครับ ถ้าเป็นส่วนภูมิภาคต่างจังหวัดก็ติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับ ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด หรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ ที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆนะครับผมก็ลงทะเบียนได้เน้นย้ำว่าถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกเจ็ด นี้เท่านั้น แล้วก็ทั้งประเทศรับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด รายเท่านั้นนะครับสำหรับครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุก็แจ้งข่าวสารให้ทราบโดยทั่วกันนะครับผม ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมท่านผู้ชมถ้าหากว่า ได้รับการพิจารณาเป็นครอบครัวอุปถัมภ์นะครับก็จะรับความช่วยเหลืออยู่ที่เดือนละ สองพัน บาทแต่จะไม่เกิน สามพัน บาทเป็นจ่ายเดือนละนะครับ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับแต่ทั้งประเทศก็รับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด รายเท่านั้นนะครับผมโอเคก็แจ้งข่าวสารกันให้ทราบโดยทั่วกันสำหรับการลงทะเบียนครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกเจ็ด นี้เท่านั้นนะครับต่างจังหวัดติดต่อได้ที่พม.จังหวัดนะครับผมโอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ